ตรัยโศก เล่าเรื่อง พรานสามพี่น้อง ตอนไอเดี่ยวเขี้ยวตัน ประพันธ์โดยเกษมสุข กลางดงไม้ไร่ขณะที่ฝนโปรยปลาย ตาจบนั่งยองๆชันเข่าข้างหนึ่ง พินิจร่างไร้วิญญาณที่แหลกเละและซุกอยู่ในกอไร่กอหนึ่ง ที่แหลกยับไม่ต่างกัน นี่เป็นรายที่เจ็ดเข้าไปแล้ว จากฝีมือฆาตกรตัวเดียวในรอบครึ่งเดือน ทั่วอาณาบริเวณเต็มไปด้วยร่องรอยของการต่อสู้ มันชัดเจนว่าก่อนตาย ไอ้เหม ที่สภาพกระดูกทั่วร่างหักผิดรูป ท้องไส้ตลอดจนยาวขึ้นไปถึงช่องอกและใต้คางฉีกเป็นแผลกว้าง เผยให้เห็นอวัยวะภายในที่ยับไม่เป็นทรงก็สู้สุดใจขาดดิ้นเช่นกัน หากแต่มันโชคร้าย อาวุธที่มีสำหรับใช้ต่อต้านอวสานสุดท้ายมีเพียงมีดซุยทรงใบข้าวทั้งด้ามและใบยาวรวมกันไม่ถึงครึ่งศอกเท่านั้น ด้วยแต่เดิมมันเป็นคนร่างผอมเรี่ยวแรงไม่ต่างจากสาวแรกรุ่น มีหรือที่จะทานทั้งเรี่ยวแรงและความดุร้ายของมัจจุราช ที่ครองความเป็นใหญ่ในดงไผ่ซึ่งมีทั้งไม้ไร่ ไม้ซาง ไม้บง กินอาณาบริเวณกว่าสิบไร่แห่งนี้ได้ นามของฆาตกรร้ายที่ไม่ว่าใครต่างก็หวาดกลัว ถึงเป็นพรานที่ว่าแน่ ยิงปืนแม่น ใจกล้าและมีอาคมพอตัว เมื่อเผชิญหน้ากับมันยังต้องถอยฉากด้วยอาการเงียบกริบหากมีโอกาส แต่หากมันรู้ตัวแล้วกวดไล่เต็มที่ พรานหรือชาวบ้านที่พบเห็นก็จำต้องวิ่งหนีสุดฝีตีนเพื่อเอาชีวิตรอดเช่นกัน นามของมันได้มาจากลักษณะเด่นเฉพาะตัวที่ผิดแผกจนไม่สามารถรวมฝูงได้ เขี้ยวตันขนาดเขื่อง ปลายแหลมโค้งงงจุดกลางดั้งซ้ำยังมีแค่เขี้ยวเดียว หนังทั่วร่างที่หนาจนสามารถทานกระสุนลูกโดด ซึ่งยิงใส่ในระยะเพียงสิบเมตรได้สบาย ขนกลางหน้าผากที่ห้อยย้อยจับเป็นพวงและถูกเคี้ยวเป็นก้อนกลมหรือที่เรียกว่าสอง ร่างกายกำยำใหญ่เท่าควายน้อยอายุสองเดือน หมดทั้งมวลนี้มันจึงได้ชื่อว่าไอเดี่ยวเขี้ยวตัน หมูป่ามัจจุราชที่ไม่อาจฆ่าให้ตายได้ มีแต่มันนั่นเล่าที่ฆ่าเอาชีวิตมนุษย์ที่พบเห็นอย่างโหดร้าย ประหนึ่งว่าความแค้นของมันและเผ่าพันธุ์ที่ไร้เขี้ยวเล็บซ้ำยังหนังบาง มีมานานเป็นล้านชาติผันภพก็มิปาน ทำไมมันจึงกล้าเข้ามาหาหน่อไม้ที่นี่ รู้กันไม่ใช่หรือ ช่วงนี้ของปีดงนี้ไอเดี่ยวมันครอง ตาจบถาม ไม่เจาะจงว่าใครในหมู่ทั้งชาวบ้านและพรานหนุ่มซึ่งติดตามแกมาต้องเป็นคนตอบ ขณะเดียวกันแกก็พินิจรอยเท้ารวมถึงเบาะแสทั้งหมดด้วยสายตาอันเฉียบคม แกสรุปเอาคร่าวๆ หากแต่คาดว่าใกล้กับความเป็นจริงที่สุด ไอเดี่ยว หลังใช้เขี้ยวและจมูกดันดุนดินเพื่อกินรากไผ่หรือหน่อไม้อ่อนจนอิ่มหนำแล้ว มันก็นอนเกลือกกลิ้งคลุกโคลนอันเกิดจากน้ำฝนผสมดินอ่อนใต้กอ แล้วก็ดันเป็นกอเดียวกันกับที่ร่างไร้วิญญาณของไอ้เหม ถูกกระแทกกระทั้นดันผลักจนยับและซุกอยู่อย่างที่เห็น ต้องเป็นความเลินเล่อแบบไหนกันเล่า ไอ้เหมจึงไม่เห็นว่าอีกฝั่งของกอไม้ไร่ ที่มันคงง่วนกับการขุดหน่อ มีเจ้าพ่อเขี้ยวเดียวนอนตะแคงคูมองอยู่แล้วรอจังหวะสังหาร แต่อีกอย่างหนึ่งที่ตาจบฉงนใจ รอยเท้าของไอ้เดี่ยว บางช่วงบางตอนไร้ซึ่งความมั่นคงอย่างที่ควรจะเป็น ราวกับมันกำลังขัดขืนฝืนคำสั่งของใครบางคนอยู่ก็ไม่ปาน แต่ก่อนมาหลัง หมูป่าผู้โดดเดี่ยวและอยู่เหนือจ่าฝูงทุกฝูงตัวนี้ ไม่ว่าย่ำไปที่ไหนไกลๆรอยของมันจะลึกดิ่งเป็นทางเดียว ไม่มีอาการบานปลายคล้ายจะโยกฝืน หรือย่ำผิดคิดสงสัยให้เห็นแบบนี้ เมื่อรวมทุกอย่างเข้าด้วยกันแล้วตาจบสรุปเอาอีกว่า การที่ไอเดี่ยวฆ่าไอเหมครั้งนี้ ต้องมีคนอื่นบงการมันอยู่แน่ๆ หากแต่ด้วยตบะของหมูโทนที่โลดแล่นไปทั่วด้วยตัวลำพัง จึงยากที่จะครอบงำได้ในคราวเดียว พวกเอ็งพาเหมกลับบ้านไปก่อน ข้ามีธุระต้องไปทำ หากไอ้สองตัวบาทนั้นถาม ก็บอกไป ถึงเวลาเดี๋ยวข้ากลับไปเอง ตาจบสั่งกระทาชายที่ตามแกมาในครั้งนี้ ครั้นแล้วจึงมุ่งหน้าขึ้นเหนือซึ่งเต็มไปด้วยเขาใหญ่และถ้ำลึกหลายแห่ง และในบรรดาถ้ำเหล่านั้น มีโถงแห่งหนึ่งอันเป็นที่พำนักประจำของไอ้เดี่ยว ไม่ว่าจะเป็นฤดูกาลไหนของปีมันก็จะอยู่ที่นั่น ดังนั้นจะป่าโปร่งป่าทึบในแถบนั้น จึงเป็นสถานที่ต้องห้ามของมนุษย์ทุกคน หากไม่ไปยุ่มย่ามข้ามเข้าไปในเขตเคหสถานของไอ้เดี่ยวแล้ว ไอ้เดี่ยวก็จะไม่โผล่หน้าออกมาทำร้าย ระยะทางจากจุดเกิดเหตุไปยังโถงถ้ำอันดำมืดและยะเยือกหนาวของมันไม่ใช่ใกล้ๆ ซึ่งเวลานี้ที่ตาจบตัดสินใจมุ่งหน้าไป คะเนเอาจากประสบการณ์แล้วคงถึงก่อนตะวันลับฟ้าไม่มากไม่น้อย ตามวิสัยพรานและธรรมเนียมที่ปฏิบัติสืบทอดต่อกันมา หากพินิจแล้วจุดหมายปลายทางไปถึงยามใกล้ค่ำ นั่นไม่ควรอย่างยิ่งที่จะเดินทางไป นับแต่โพล้เพล้เป็นเวลาของภูตพราย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลางป่าใหญ่นับเป็นอันตรายนักแล แต่ด้วยตัวตาจบเองก็มีดี จะถึงเวลาไหนก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องกังวล ด้วยเหตุนั้นแกจึงก้าวฉับๆไม่ช้าไม่เร็วจนเกินไป มุ่งหน้าขึ้นเหนือกระทั่งแผ่นหลังลับหายไปจากสายตาของกระทาชายทั้งหลายที่มองตามด้วยความเป็นห่วง หกโมงเย็นอากาศจะเยือกหนาวมีสายฝนโปรยปราย ครูบาหยกกราบพระเป็นครั้งสุดท้ายหลังบทสวดมนต์เย็นและการแผ่เมตตาเสร็จสิ้นตามพิธี ครั้นแล้วจึงเปลี่ยนอิริยาบถเป็นนั่งขัดสมาธิเตรียมพาจิตเข้าสู่สมาธิเช่นที่เคยปฏิบัติมาทุกครั้ง พระเถรเณรชีทยอยคลานถอยหลังออกจากวิหารด้วยอาการเงียบกริบ ครู่เดียว ในความรู้สึกและจิตใต้สำนึกของครูบาเฒ่าก็เหลือเพียงเสียงลมหายใจเข้าออกของตัวเอง และเม็ดฝนที่สาดหนักบ้างเบาบ้างตามกระแสลมจะหอบมาต้องหลังคาวิหาร แต่แล้วจังหวะนั้นเองขณะที่ดวงจิตทำท่าจะดำดิ่งสู่ความสงบ จิตสังหารอันร้ายกาจและส่งกลิ่นสะอิดสะเอียนพลันกระชากให้ครูบาหยกสะดุ้งใจ ครู่เดียวจากการสำรวจโดยไม่ต้องหันกลับไปมอง ก็ทราบได้อย่างละเอียดว่าเจ้าของจิตสังหารซึ่งยามนี้ยืนตระหง่านตัวเปียกชุ่มอยู่ยังประตูวิหารคือผู้ใด ไม่ได้พบกันนานนะโยมผาด กลับมาเอาป่านนี้คงไม่ใช่เพราะสำนึกได้ว่าต้องทำหน้าที่พ่อหรอกใช่ไหม ท่านนี่ก็ยังมีวาจาแดกดันคนอื่นได้เจ็บแสบไม่เปลี่ยนเลยนะครูบา <laughs> คนที่ทนฉันแดกดันได้ในโลกนี้ เห็นจะมีก็แต่โยมเท่านั้นละ เป็นคนอื่นคงอกแตกตายไปแล้ว ว่าแต่มีธุระอะไรเล่าจึงย้อนกลับมายังหมู่บ้านที่สาบานต่อหน้าฟ้าหน้าฝนว่าจะไม่มาเหยียบอีก แค่จะมาดูหน้าลูกชายเท่านั้น เห็นว่าใครๆต่างก็พูดถึง แฝดสามพี่น้องจุนจวบจบ <laughs> นับถือพวกมันไม่ต่างกับพระเจ้าเลยไม่ใช่หรือ มาดูหน้า มาดูหน้าหรือจะมาฆ่าพวกนั้นกันแน่ เวลาผ่านไปตั้งกี่สิบปีมันไม่ช่วยให้โยมคิดได้เลยหรือ ว่าที่สีอ่อนมันตายความผิดที่แท้จริงมันเป็นของใคร ใครกันที่อ้อนวอนขอพลังอำนาจจากปีศาจโดยบอกว่าจะแลกกับทุกอย่างที่มีค่า ใครกันที่เฝ้าภาวนาทุกเช้าค่ำให้ตัวเองเป็นอมตะ ใครกันที่ยอมยกสีอ่อนให้ ทันทีนั้นพรานผาดบิดาของสามเฒ่าตวาดลั่นก่อนความจริงข้อสุดท้ายจะลั่นออกมาจากปากครูบาหยก เทียนพรรษาขนาดใหญ่สองต้นดับพรึบ ยังผลให้ทั่วทั้งวิหารตกอยู่ในความมืด และพรานผาดก็แสดงออกถึงความเป็นอมนุษย์ของตัวเองให้ทราบโดยการย่างเท้าเข้าหาครูบาเฒ่าดวงตาแดงวาบแผ่พลังอำนาจ มือขวาเค้นเอาเล็บที่แหลมคมและยาวออกมา เงื้อขึ้นหมายตวัดตัดคอให้หัวโล้นๆกลิ้งหลุนๆลงไปกับพื้นวิหาร ทว่าทันทีที่เหวี่ยงแขนเข้าใส่ กลับเป็นตัวเองที่ถูกพลังบางอย่างอัดเข้าใส่จนกระเด็นกระแทกหน้าต่างวิหารดังสนั่น ผลคือออกไปกลิ้งโคร่โล่ตากฝนอยู่ด้านนอก เอาเถอะ วันนี้กระผมเพียงแค่มาทักทาย เพียงอยากรู้ว่าครูบาเก้าแผ่นดินยังมีดีอยู่หรือเปล่า รู้เท่านี้ก็พอใจแล้วถึงคราวที่กระผมส่งท่านไปโลกหน้าจะได้ไม่ถูกครหาว่ารังแกคนไม่มีทางสู้ พรานผาดยันกายลุกขึ้นคำรามด้วยความโกรธทว่ายังทำทรงมุมปากยกยิ้มก่อนที่ร่างกายของเขาจะละลายหายไปกับม่านฝนพร้อมๆกับที่ด้านในวิหารครูบาหยกถอนใจเปรยกับตนเองทว่าจิตสื่อไปถึงตาจุนและตาจวบที่บ้าน เจ้าจบมันกำลังจะเจอส้นตีน รีบไปช่วยมันเข้าตอนนี้คงอยู่ที่รังไอเดียวนั่นละณบ้านของสามแฝดจอมาคมตาจุนและตาจวบได้รับข้อความผ่านโทรจิตก็ไม่รอช้า คว้าเอาอาวุธประจำตัวของใครของมันผลผันลงจากเรือนลุยฝนตรงไปยังทิศทางอันเป็นที่ตั้งของรังไอเดียวทันที เออเอาเข้ากูว่าไม่เสร็จแน่แมวดำเก้าตัวของกู โอ้ย ไอ้โทนซึ่งวันนี้ก็มานอนนิ่งเปิดขาให้ตาจุนจิ้มเข็มครวญด้วยอาการระอาใจ ครั้นแล้วก็นอนเอามือกายหน้าผากท่ามกลางเสียงหัวเราะขบขันของบรรดาเพื่อนฝูง ที่ต่างเวทนาวาสนาอันสั้นกว่าหางอึ่งของมัน คนอื่นสักเต็มหลังวันเดียวยังแล้วเสร็จแต่กับไอ้โทนรวมวันนี้เข้าไปก็ร่วมอาทิตย์เข้าไปแล้วแมวดำของมันยังไม่ครบเก้าตัวสักทีณลานกว้างที่ปกคลุมด้วยหญ้าสูงเทียมเข่าตาจบยืนขบกรามแน่นโดยมีไอ้เดี่ยวหมูป่าเขี้ยวตันอันเดียวกางขาประจันหน้าอยู่ไม่ห่างเกินสิบวา ประกายสายฟ้ากระหน่ำฟาดลงมาเป็นระยะยิ่งขับให้ความตื่นเต้นที่ต้องสู้กันเป็นครั้งที่สองนี้เพิ่มขึ้นเป็นร้อยเท่าพันทวี ถูกแล้วครั้งหนึ่งตาจบเคยเผชิญหน้ากับไอเดี่ยวแบบตัวต่อตัว และแกเองก็หวิดตายคาที่เพราะถูกกัดและบี้ด้วยส้นตีนหมูเสียกระดูกซี่โครงหัก ทว่าเรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วครั้งนี้เหตุการณ์จะไม่เหมือนก่อนฝีมือของแกไม่ใช่พรานไก่อ่อนเหมือนสิบกว่าปีที่แล้ว หากไม่สามารถเด็ดเขี้ยวเดี่ยวของมันแล้วส่งไปโลดแล่นในภพหน้าได้แกจะไม่ยอมรามือง่ายๆต่อให้ต้องทุ่มทุกอย่างจนลมหายใจสุดท้ายก็ตาม มันควรจะเป็นแบบนั้นมันควรจะเป็นการต่อสู้ระหว่างหมูโทนดุดันและพรานที่ทำไปเพื่อปกป้องไม่ให้มีชาวบ้านต้องพบกับอันตรายจากมันอีก หากไม่ใช่เพราะบนยอดกล้วยป่าสูงราว ห้าหก เมตรมีร่างของบุคคลปริศนานั่งชันเข่า ราวกับเป็นผู้ชมที่ซื้อบัตร วี ไอ พี มาดูการต่อสู้ครั้งนี้ มันทำให้ตาจบต้องละล้าละลังตั้งสติได้ไม่เต็มที่ คนเผ่าไหนกันเล่าที่สามารถนั่งบนยอดกล้วยได้โดยต้นไม่หักร่วงผลักลงมา และที่อยากรู้อยากตะโกนถามใจจะขาด พี่ท่านมาดีหรือมาร้ายพี่ท่านอยู่ฝ่ายไหนกันแน่เล่า ไอ้เดี่ยวรำคาญขี้คร้านรอแล้วกระมังจึงแผดเสียงดังลั่นควบเข้าใส่ตาจบกระโจนหลบกลิ้งไปด้านข้างครั้นแล้วก็ตั้งตัวแล้วยิงใส่หนึ่งนัดเป็นการโต้กลับไอ้เดี่ยวร่างสถานหากแต่ไร้บาดแผลหนังมันเหนียวสมเป็นหมูโทนหนึ่งเดียวไม่มีใครเทียบ หลายต่อหลายปีที่ผ่านมาใช่ว่าตาจบจะไม่หาจุดอ่อนของไอ้เดี่ยวเผื่อเอาไว้ แกเปิดตำราสุกรทะลักเพื่อหาจุดด้อยของหมูโทนที่มีความทนสิทธิ์ในตัวในลักษณะต่างๆและไอเดี่ยวก็เข้าตำราหนึ่งในหมูปีศาจ มีเขี้ยวตันอันเดียวตลอดเวลาหากไม่ใช่ตอนกินน้ำจะเคี้ยวหรืออมสองเอาไว้ การจะทำให้ฤทธาความร้ายกาจของมันลดลงได้ต้องหักเขี้ยวของมันเสียก่อนแต่มันง่ายเสียเมื่อไร แค่เข้าใกล้ยังทำไม่ได้เรื่องหักเขี้ยวของห่างไกลความเป็นไปได้อย่างสุดจะกล่าว และแล้วความคิดหนึ่งก็ผุดขึ้น ต้องเข้าใกล้ให้ได้ต้องหยุดมันให้ได้และมีอยู่ทางเดียวเท่านั้นตาจบยกปืนขึ้นเล็งและยิงใส่กลางกระบาลจงใจตวัดให้กระสุนถากศีรษะของไอเดี่ยวไปนั่นทำให้มันโกรธจัดพุ่งเข้าใส่และแกก็ไม่หลบ ยื่นขาให้มันขบเอาดื้อๆไอเดี่ยวก็ซื่อแสนซื่อมึงยื่นมากูก็ไม่ขัดศรัทธาขบเข้าให้เต็มแรง และนั่นเองตาจบจึงฉวยโอกาสยกขาอีกข้างกดหนีบศีรษะขนาดมหึมาของมันเอาไว้ ตามด้วยกระชากมีดพรานออกจากฝักตัดฉับบั่นเขี้ยวตันอันเดียวเดี่ยวๆของมันจนหักแผลจากรอยตัดเรียบเนียนสวยงามไอเดี่ยวร้องอีสุดเสียงตาจบชิงจังหวะยัดมือเข้าปากกระชากสองออกมา เพียงเท่านี้ของขลังที่มีดีในตัวเองก็หลุดพ้นจากการครอบครอง มีดพรานซึ่งหล่อและตีขึ้นจากเหล็กอาถรรพ์เก้าชนิด จึงเสียบเข้าใต้คางห่างลงมาหนึ่งคืบซึ่งเป็นตำแหน่งหัวใจ กระซวกจนมิดด้ามแล้วบิดสุดแรงอึดใจเดียวเท่านั้นอวสานของไอ้เดี่ยวก็มาถึง ปิดตำนานเจ้าแห่งหมูโทนลงอย่างน่าใจหาย แม้แต่ตาจบเองก็ยังอดหลั่งน้ำตาไม่ได้เพราะแม้มันจะร้ายกาจแต่ความดุดันของมันก็ช่วยรักษาไม้ใหญ่อายุหลายร้อยปีให้พ้นภัยจากพวกตัดไม้เถื่อนได้ไม่น้อยทีเดียว กูขอโทษจริงๆว่าไอเดียวกูขอโทษจริงๆ ตาจบ กล่าวกับซากไอเดี่ยวค่อยๆชักขาซึ่งเขี้ยวของไอเดี่ยวงับไม่เข้าทิ้งไว้เพียงรอยยุบจางๆเป็นแนวเท่านั้น แกยืดตัวขึ้นเก็บซองและเขี้ยวตันของมันเข้ากระเป๋า แล้วจึงหันไปยังต้นกล้วยป่า ที่มีชายปริศนายืนตระหง่านจ้องอยู่ ฟ้าแลบและสายฝนเป็นฉากหลังเพิ่มความเข้มขลังให้ชายผู้นั้นได้เป็นอย่างดี มึงเป็นใคร เจตนาอะไรจึงบังคับให้ไอเดียวฆ่าคนแบบนี้ ตาจบคำรามถามชี้ปลายมีดไปยังชายบนยอดกล้วยทว่าทันทีนั้นสิ่งที่แกไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่ออยู่ไม่อยู่ชายผู้นั้นพลันหายไปจากระยะสายตาและปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งตรงหน้าห่างไม่ถึงเมตรตามด้วยยกเท้ายันใส่ตาจบเล่นเอากระเด็นหงายหลังสำลักลิ่มเลือดหวุดหวิดจะหมดสติรอมร่อ ไม่คิดว่าลูกชายของกูจะเติบใหญ่มาเก่งกาจปานนี้ <laughs> เอาเถอะ ยังไงก็ยังไม่ถึงเวลา รอยส้นตีนที่หน้าอกถือว่าเป็นของรับขวัญจากกูก็แล้วกัน ว่าแล้วชายผู้นั้นก็หายไปราวกับไม่เคยมีตัวตน ครู่เดียวตาจุนและตาจวบก็มาถึงด้วยวิชาย่นระยะทาง เห็นร่างน้องคนสุดท้องนอนสิ้นสภาพใกล้ตายก็ใจหายวาบเร่งพากลับไปให้ครูบาหยกช่วยรักษาแก้ไขให้ในทันที